สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเอาพี่น้องจ้านี่คือสภาพ อากาศเมื่อนี้บ่ายโมงกว่าแล้วนะคะ ช่วงที่ยายลินอัดคลิปอยู่นี่ก็สิเป็นยังเป็นเดือนมกราอยู่นะคะ หนาว <laughs> หนาวหลายพี่น้องเมื่อนี้ยายลินบ่ได้เอาหมวกออกมา เอาเฟิร์มเด้อพี่น้องเด้อ ยายลินใส่ถุงมือกัน หนาวแห้ง คนกะ ยางหลายหลายพี่น้อง ค่ะ ยายลินสิเข้าไปเท้าไปหาหมู่ สะก่อน หนาวปานใดก็ออกมา ยายลินบ่ได้ออกจากบ้านนะหลายมื้อแล้วเด้อพี่น้องแต่วันศุกร์พุ่น ค่ะ Good morning. <laughs> Hi. ฝรั่ง ทักเขาก่อนพี่น้องยายลินบ่รอให้คนทักยายลินก่อนดอก <laughs> เขิน ค่ะเมื่อนี้เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องสภาพอากาศ ค่ะเมื่อนี้ก็เกินไปยาวเติบแล้วเนาะค่ะเนาะยายลินก็สิเข้าเรื่องเลยค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ หลายๆท่านก็มีปัญหาปวดใจหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ยายลินก็สิมาแบ่งปันถึงกำลังใจแง่คิดมุมมองดีๆให้ลูกผู้หญิงนำกัน ที่ยายลินเว้าไปนี่บ่แม่นยายลินรู้มากหรือว่าเป็นผู้รู้ ใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่น้องคะ ค่ะ รู้ดีว่าความเจ็บปวดจากการถูกนอกใจมันเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะมันเจ็บอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> อย่าไปหาเหตุหาทำกันเด้อ บ่ฮักบ่แพงกันก็บอกกันดีๆเนาะค่ะเนาะอย่าไปเล่นสู้สู้ไส้ หรือว่า ผัวก็ดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ในที่นี้ก็สิมี สาวๆขอคำปรึกษาเขามาขอคำแนะนำขอกำลังใจเนาะค่ะเนาะว่า กรณีสามีนอกใจ ไปมีผู้อื่นนี่ ไปสักระยะหนึ่งสุดท้ายแล้วเพิ่นกลับมาขอคืนดี มาขอโอกาสนี่ หนูสิเฮ็ดจังใดหนูสิไปจังใดดียายลิน อันนี้เนาะก็สิเป็นการแบ่งปันกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ซึ่ง ว้าทั้งหนาวทั้งเมีย ซึ่ง การที่เราจะให้โอกาสใครสักครั้งนั้น สามีภรรยานั้นๆก็ดีเนาะค่ะเนาะ ในมุมมองของยายลินเองในชีวิตที่ยายลินก็เคยผ่านจุดนี้มา ถึงสองครั้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ การที่เราจะให้โอกาสคู่สามีภรรยานั้นๆ ที่สร้างสุขสร้างทุกข์ ร่วมฝ่าฟันปัญหาชีวิตต่างๆมา ด้วยกันเป็นเวลาหลายปี ความดีเขาก็มีเนาะค่ะเนาะ การที่เขานอกใจไม่ว่าเราหรือเขานี่ มันก็มีเหตุผลหลายอย่าง ซึ่งมนุษย์ในโลกใบนี้สามารถทำผิดได้ทุกคน นะคะ บ่แม่นมีแต่เขา เฮาก็อาจสิทำผิดได้ในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตก็ได้ เฮาบ่ได้มาตัดสินกันตรงนั้น แต่ว่าเฮาสิมาเบิ่งว่าช่วงจังหวะชีวิตที่คุณใช้ชีวิตร่วมกันมานั้น สามีภรรยานั้นๆ เฮ็ดแนวใด ปกป้องดูแลเจ้ากับลูกกับครอบครัว ดีมากเพียงพอบ่ ถ้าความดีของเขามันมีมากกว่าความชั่ว กว่าความชั่วหนึ่งครั้งที่เขาเป็นคือการนอกใจนี่ เฮาก็เอามาชั่งใส่กันเบิ่ง ค่ะ เขานอกใจเฮาเพราะหยัง มันต้องมีสาเหตุเด้พี่น้อง ค่ะ ชีวิตคู่นี่ การ เลิกลาหย่าร้างนอกอกนอกใจกันนี่ มันมีสาเหตุ มีที่มาที่ไปนะคะ อยู่ดีๆ ไม่ว่าหญิงหรือชายไม่สามารถนอกใจซึ่งกันและกันได้ ถ้ามันบ่มีสาเหตุนะเนาะ พี่น้องว่า เราอาจจะบกพร่องในส่วนใดส่วนหนึ่ง อันนี้เฮาก็ต้องมาสำรวจตัวเองอีกครั้งหนึ่ง สามีเราเป็นคนแบบไหน โตเฮาเป็นคนแบบใด ค่ะ เป็นหยังเขาคือนอกใจ บางครั้งการใช้เวลาอยู่นำกันหลายสิบปี ถ้าบางคู่เอาอารมณ์ เอากามารมณ์เป็นหลักในการใช้ชีวิตคู่ ก็เกิดความผิดพลาดเลิกลาหย่าร้างกันได้ เรื่องหลับเรื่องนอนเนาะค่ะเนาะ ให้ความสุขกันได้บ่เต็มที่ บ่เพียงพอ แต่ถ้าสามีคู่ใดอยู่นำกันนอกเหนือจากความรักแล้ว ก็มีความเมตตา กรุณาซึ่งกันและกัน ให้อภัยซึ่งกันและกัน ขึ้นอยู่กับหนักหน่อยหนักหลายนะคะ เฮาก็สิผ่าน จุดนี้ไปนำกันได้ การขออโหสิจากสามีเนี่ย นำง้อหลายเทื่อหลายตอน ขออโหสิให้ฉันได้ไหม ขอโอกาสให้ฉันได้กลับมาแก้ไขแก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง ฉันได้ผิดพลาดตรงนั้นไปแล้ว เพิ่นก็มี อัน ความผิดพลาด ทาง อารมณ์ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่กับผู้ใด ไปอยู่กับผู้อื่นแล้ว ใช้ชีวิตกับผู้อื่น ในบางช่วงบางตอน หรืออาจจะเป็นช่วงสนุกชั่วว่างชั่วคราวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พอสติสตังค์กลับคืนมาแล้ว ก็นึกถึงเมียผู้อยู่บ้าน ผู้ใช้ชีวิตนำ เป็นผู้หญิงที่มีค่าที่สุด เป็นเพชรเม็ดงามที่ฉันไม่สามารถจะหลุดเพชรเม็ดนี้ไปได้ อ้าว ก็ต้องหวนกลับคืนมา เพราะรู้ว่าเมียผู้อยู่บ้านมีคุณค่าเพียงพอ มาขอโอกาส ถ้าเป็นไปได้ยายลินก็แนะนำเนาะค่ะเนาะซึ่งมันเป็นเรื่องครอบครัวของหมู่เจ้ามันเป็นเรื่อง sensitive พี่น้องจ๋าเรื่องหมู่นี้ยายลินก็เป็นผู้อื่นบ่แม่นคนในครัวเรือนของเจ้าเนาะค่ะเนาะคนที่รู้ดีที่สุดก็คือโตเจ้าเอง ถามว่าความรัก ความรักมันก็เบิดได้เด้อพี่น้อง ค่ะ ความรักมันก็เบิดได้พี่น้องจ๋า ค่ะแต่ว่าความเมตตา สงสารเห็นอกเห็นใจในคุณงามความดีที่สามีหรือภรรยานั้นๆที่มีร่วมกันนี่ เป็นแบบใด ตัวนี้ล่ะตัวที่หมู่เจ้า สิสามารถให้อภัย ซึ่งกันและกันได้นะคะ ค่ะสิสามารถอภัยให้กันได้ บัดนี้ในกรณีการนอกอกนอกใจมันก็จะมีองค์ประกอบอื่นๆเข้ามามีการตบตีทำร้ายร่างกายเราไหม ถ้ามีการตบตีทำร้ายร่างกาย ถ้าเป็นยายลิน <laughs> ยายลินก็บ่ไปบ่กลับคืนล่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าบุคคลผู้นั้นบ่เคยตบตีร่างกายเจ้าการนอกใจนี่มันเป็นการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงเป็นการบ่ให้เกียรติเฮานะคะ อันนี้ก็เข้าใจกันแต่ว่าในเมื่อเขาสำนึกผิดแล้วเขามาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนี่ สำหรับพี่น้องที่ฟังมาฮอดจุดนี้ มีความคิดเห็นว่าจังใด ค่ะลงในคอมเมนต์แบ่งปันกันแหน่เด้อค่ะเด้อ ยายลินรู้อยู่ว่าหลากหลายอารมณ์หลากหลายความคิดเห็นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็ให้กำลังใจลูกผู้หญิงนำกัน ผู้ที่ ก้ำกลืน กับจุดนี้ถ้าสิเอากลับคืนมา เขาสิเป็นอีกบ่อันนี้เฮาก็การันตีบ่ได้ขึ้นอยู่กับ สามีของเจ้านะคะขึ้นอยู่กับสันดานของบุคคลนั้นๆ สันดานของภรรยาและสามีของเจ้า นะคะ ค่ะบางคนเมียให้โอกาสหรือผัวให้โอกาสกลับคืนมากับมาหักมาแพงกันเรียนรู้จากข้อผิดพลาดหักแพงกันหลายกว่าเก่าอันนี้ก็ เจอมาหลายคู่แล้วนะคะ รวมหัวล้อลง สร้างแปลงไปนำกันจนตายจากกัน ก็มีมาหลายคู่แล้วพี่น้องจ๋าค่ะในกรณีนี้นะคะ ยายลินสิไปใส่ หนาวกะหนาว ค่ะดังนั้นแล้ว การให้โอกาสกันนั้นเป็นสิ่งที่ดีเพราะเราก็ให้โอกาสตัวเราด้วยถ้าเจ้ายังมีความฮักความห่วงใยความสงสารความเมตตาซึ่งกันและกันอยู่ผิดเพียงครั้งให้โอกาสกันค่ะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ต้องมีจุดยืนของเฮาถ้าเฮากลับคืนมาใช้ชีวิตอยู่นำกันแล้วค่ะบุคคลผู้นั้นก็ต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ให้ดีขึ้นแล้วก็ดูแลครอบครัวดูแลเฮาสภาพจิตใจเฮาให้ดีขึ้นเพราะว่าจิตใจที่มันได้แตกสลายไปแล้ว แก้วที่มันแตกไปแล้วมันยังมีรอยร้าวนะคะค่ะจนกว่าคุณสิทำตัวดี ปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดี เพียงพอที่เมียหรือบุคคลผู้นั้นสิมั่นใจเชื่อใจในพฤติกรรมการกระทำของเจ้าอีกครั้งหนึ่ง มันใช้เวลาค่ะพี่น้องค่ะ สิ่งเหล่านี้มันใช้เวลาทั้งเจ้าแล้วก็เขานะคะ ดังนั้นแล้ว ถ้าให้โอกาสกันได้ก็ให้พี่น้องจ๋า แต่ว่าถ้าให้ไปแล้ว ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ไม่เห็นคุณค่ากับโอกาสที่คุณได้รับ กับโอกาสที่คุณได้รับ เฮาก็คือผู้ชนะอยู่ดีนั่นแหละพี่น้อง ค่ะ คนดีอยู่จั่งใดก็เป็นคนดีคือเก่าพี่น้องค่ะ ค่ะ กะปะปล่อยถิ่มไป ถ้าให้โอกาสแล้ว กะบ่มีการปรับปรุงแก้ไขใดๆทั้งสิ้น กะนั่นก็คือโอกาสของเฮานะคะ คนที่เขาสิดี เขาก็สิปรับปรุงแก้ไข เขารู้ตัวว่าเขาผิดพลาดนะคะ อันนี้ยายลินก็ขอส่งกำลังแรงใจยาวๆ ให้เมียฝรั่งหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายลินสิมาเว้าตอนใหม่ๆให้ฟัง แต่ว่าตอนนี้ยายลินก็ขอฝากกำลังแรงใจให้เมียฝรั่งท่านนี้ ให้มีสุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะ ลองเบิ่งอีกจักตั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะ มันบ่เสียหลายดอกค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ขอให้โชคดีมีความสุข ปรับความเข้าใจกันได้ ก้าวข้ามผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปนำกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ คลิปนี้ยาวเติบพี่น้องค่ะ ยายลินขออนุญาตบาดคำจบไปสะก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ยังมีหยังดีๆ รอพี่รอน้องคือเก่า คลิปนี้จบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ